ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Math vs Zombies นะครับผม แล้วก็เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ใช่ไหมสู้กับซอมบี้ใช่ไหมโอเค
แบงค์ได้ถูกเรียนคณิตศาสตร์มายังไงบ้าง
เจอ ฮะ
ได้เรียนคณิตศาสตร์มายังไงบ้าง
ก็
อ๋อต้องบวกข้างหลังก่อนพอบวกข้างหลังปุ๊บแล้วเอาไปทดข้างหน้าใช่ไหมทดข้างหน้าปุ๊บเออถ้าลบขึ้นมาก็ต้องยืมไปข้างหน้ายืมข้างหน้ามาข้างหน้าถ้าเป็นศูนย์ก็เหลือเก้าแล้วไปยืมข้างหน้ามาอีกทีแล้วอีกข้างหน้ามาอีกทีแล้วอะไรคิดในคิดในหัวได้ไหม
อ่าฮะ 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 มันก็ไปข้างหน้าเรื่อยๆใช่ไหม ได้ได้คิดในหัวได้แบงค์แบงค์เก่ง
ถ้าพูดตามตรงแล้วแบบคนปกติแทบจะไม่ได้เลยอะ
อ๋อจริงปะเนี่ยเพิ่งรู้
มันเราต้อง เอาเอา ดินสอมากดทดโดยเฉพาะสามหลักขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างเช่น สามร้อยยี่สิบเก้า
อ่า
ลบด้วย
อืม
หนึ่งร้อย สามสิบ
ที่จริงมันง่ายนะแต่มันคิดในหัวมันสองสองเก้าเหลือหนึ่งเก้าเก้าครับผม
น่า
ไม่ใช่สิ
จะ
สามร้อยยี่สิบเก้าลบร้อยสามสิบใช่ไหมสองสองเก้าลบหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าถูกแล้วหนึ่งเก้าเก้าถูกแล้วอ่า
น่า น่าจะหนึ่งเก้าเก้าใช่
อ่า
แล้วถ้าเกิดมันเป็น ต้องไปเดี๋ยวก็รู้เองครับ
อ่าฮะ
นี่จะสอนให้เราไม่บวกจากข้างหลังแต่บวกจากข้างหน้าแทน
อ๋อ
เป็นเกมเท่านั้นที่ทำได้ไม่ใช่การศึกษาที่ทำได้
โอเค
Let's do Dark City ไม่เป็นไรยังไม่ต้อง
โอเค
เอาเลย come on I'm ready
ระดับ สองเลยเหรอเล่นไงเนี่ย สี่บวกห้า เก้าดิ ต้องกดเหรอต้องกดไหม
มาเมื่อกี้กดให้วิดีโอขึ้นมาก็เลยพลาดไปทีนึงไม่เป็นไรสู้ต่อไป
อ๋อ กดเก้านะ เก้า
ยิงด้วย
ต้องยิงด้วยเหรอ
ไม่ยิงมันก็จะยิงเองแต่มันจะช้าไปหน่อย
อ๋อ
ก็จอกไปยังเด็กอนุบาลใช่ไหมผมให้เด็กอนุบาลทำเด็กอนุบาลยังทำได้เลย
โห เอ้าแปดยิงดิ
ไปกดเคลียร์เฉยเลยครับซีมันยิงตรงไหนครับโอ้โหงานนี้
อ๋อ อ่าเป็นแล้วไปแล้วโอเคลุยกันลุยกัน
เด็กอนุบาลยังทำได้ครับ
ห้าบวกศูนย์ได้ห้าครับผม เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า หกบวกสี่เท่ากับสิบโห easy เอ็มแบบ เอาแปด
ได้ได้ได้
เอ้ยไม่ได้สิ นั่น
<laughs> เป็นปรับ hotkey ปรับ hotkey ไม่ดีเองครับ
โอ้โหช้าเลยแบบนี้ช้าเลย ครับผมโอเคลุยลุยโหมันแบบง่ายไปปะเอ็มให้แบบคิดเลขอย่างนี้เนี่ยนะ แบบหลับตาทำยังได้เลยอะแต่ถ้าเกิดหลับตาทำจะกดไม่โดนแล้วก็มองเห็นตัวเลขทำให้คิดเลขออกไม่ได้นะ มันมียากกว่านี้ป่ะ
โอเคเป็นเด็กอนุบาลก็ทำได้ใช่ไหม
เดี๋ยว
Clear let's do stage ต่อไป
โอเคสิบห้าบวกสามโอเค โหมันทำให้ช้าทำไงดีอ่ะ ตรงนี้ไม่ได้ซะด้วยโอเคสิบเจ็ดยิง สิบเก้า ความสามารถในคิดเลขของผมนั้นสุดยอดมากผมบอกเลยหัวผมไวแบบพรวดพลาดพรวดพลาดบอกเลยว่าเลขระดับนี้ไม่สามารถทำอะไรผมได้นะฮะ ผมอยากเห็นอะไรที่มันยากกว่านี้เอ็มต้องรออีกนานแค่ไหนอ่ะ
นี่เขากำลังสอนเราอยู่เป็น step เป็นขั้นๆไป
อ๋อมันจะเอเซเอเซมากเลยใช่ปะ โอเคผมจะรีบเคลียร์ให้ไวที่สุดนะครับท่านผู้ชมนะครับผม อันนี้คือเกม Math versus Zombie ใช่ไหมถ้าเกิดใครอยากเล่นก็ไปลุยกันได้
เอ้ ยกดไม่ทันครับ
อ้าว ก็กดเคลียร์ได้ไม่ใช่เหรอ
กดเคได้แต่เมื่อกี้ไม่ทันไงมันออกก่อน
อ๋อห้ามแบบห้ามมันวิ่งหนีด้วยเหรอ แม่เจ้าเพิ่งรู้เพิ่งรู้
ไม่ถ้าอันนี้ค้างไว้ปุ๊บมันก็จะออกไปกี่วินาทีไม่รู้อะ
อ๋อ โอ้โหมา อย่างนี้สิตื่นเต้น
นั่นก็เป็นการสอนต่อไปครับว่าเป็นเลขสองหลักแต่ว่าถ้าบวกกันแล้วไม่ไม่ถึงสิบหลักหน่วยไม่ถึงสิบก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องอะไร
อะไร
อ๋อ
ก็คือเต็มที่แค่เก้าอะหลักหน่วยอะ มันก็เป็นการสอนเป็นระดับขั้นไปนะครับ
อ๋อ
<laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว
เป็น ผมว่ามันก็เป็นเกมที่ดีนะผมคิดว่าถ้าแบบเด็กเล่นนะเด็กสามารถที่จะพัฒนาการได้ค่อนข้างไวมากเลยนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วหัวผมก็เริ่มจะสบายอยู่ยังสบายอยู่ยังไหวอยู่ครับแบบนี้ยังแบบเด็ก
ทีนี้ผมจะให้ดูก็คือเกมเพื่อการศึกษาไง
ๆอ่า
นี่คือการศึกษาไงไม่มีการบอกว่าบทเรียนที่หนึ่งการบวกเลขหลักสิบเอ้ยการบวกเลขหลักหน่วยที่หลักหน่วยนั้นไม่เกินห้าอย่างเช่นด่านแรกผมเล่นไปแล้วไม่มีอะไร
อ๋อ
บทเรียนที่สองการบวกเลขหลักหน่วยโดยที่หลักหน่วยมีค่ามากเกินห้าบทเรียนที่สามการบวกเลขหลักหน่วยกับหลักสิบมันไม่มีคำว่าบทเรียนอ่ะอันนี้คือเลเวลนี่คือ stage อย่างที่ผมพูดไงอันนี้เป็นอะไรดูดีๆการบวกเลขหลักสิบด้วยการสองสองเลขหลักสิบสองตัวเห็นไหม ไม่จำเป็นต้องมีคำว่าบทที่หนึ่งบทที่สอง
อ๋อ
แบบฝึกหัดท้ายบทอะไรไม่มี นี่คือเกมเพื่อการศึกษาครับ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหละ
yes
รู้สึกว่ามันมันกดไม่ห้าอะต้องกดตัวเลขอะพูดเลยจริงๆไม่งั้นแบบคล่องอะไวกว่านี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะ ผม ไว้จบ stage นี้อะเรานั่นใหม่ดีไหม
ปรับปรับ
อย่า แล้วผมจะโชว์การคิดเลขที่ไวกว่านี้กว่าเดิมอีกประมาณสามเท่า เดี๋ยวบอกเลยว่าตัวเลขระดับนี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก It's essay มาก Clear ถึงเลเวลห้าแล้วครับผม
เฮ้ยเอ้ย yes ก่อน
อี เอส ซี โอเค โอเค อี เอส ซี ฮัลโหล สวัสดีครับผม มาต่อกันนะฮะ เมื่อกี้เนื่องจากเราเล่นไม่ถนัดเลยได้ออกไปเปล่า hotkey อะไรเล็กน้อยนะครับผม มาดูกันว่าผมจะสามารถคิดเลขได้เร็วเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผม โอเค Are you ready go Yeah
อ่าถ้าบทเรียนบทนี้คือการบวกเลขอะไร
เอ่อบวกเลขสองหลัก
อ่า
อ่า
คุณครูแบงค์
ครับ
ช่วยสอนเด็กนักเรียนว่าบทเรียนนี้การบวกเลขอะไรถ้าแบบตามหนังสือตำราแต่เราเป็นเกมอยู่แล้วเราเป็นชาวเกมเราไม่จำเป็นต้องมีตำราเหมือนเขาเราก็หัดได้เหมือนเขาอ่ะนั่นคือการใช้เกมทางการศึกษา
ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าไอ้ตัวเลขแบบนี้เนี่ยคือที่จริงอาจารย์สอนเราแค่ว่าหนึ่งถึงศูนย์ก็พอแล้ว แล้วเราก็มาดูเอาจากเกมนี้ครับผม เพราะว่าเลขเนี่ยมันจะเรียงให้ตรงกันเป๊ะๆเลยอะเราแค่เอาเลขมันมาบวกกันบวกกันแล้วออกมาเป็นคำตอบที่เราคิดได้ในใจละจริงไหม
อ่า
มันรู้สึกว่าง่ายอะคือที่จริงอาจารย์ไม่จำเป็นต้องให้การบ้านมาทำทุกวันก็ได้นะให้เล่นเกมเนี้ยบอกเลยวันนี้ครับผมนักเรียนไปเล่นเกม Math Vs Zombies นะครับผม ให้ถึงด่านนี้ให้ได้นะครับผมแล้วคุณจะได้คะแนนนี้ไปอ่ะจริงปะ
อันนี้ไม่ได้เอาฮานะครับผมใช้จริงๆกับนักเรียนของผม
อ่าโอ้ยเฮียโอ้ยบอสเหรอเนี่ย เอ้ยกดหูกดผิด
Yes โอ้โหเจอบอสแล้วครับบอสวิ่งมาไวด้วยครับวิ่งมาแล้วครับบอสตัวนี้เป็นอเมริกันฟุตบอลหมายเลขยี่สิบสองนะครับมีดาวอยู่ที่หูข้างซ้าย <laughs> เป็นที่ข้างซ้ายแต่
เฮ้ย
helmet ข้างซ้ายบอกแล้วว่ามันเป็นการนี่คือแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับเป็นแบบฝึกหัดท้ายบท
ที่ที่ผมพลาดไปบ่อยเนี่ยเพราะว่ามันตื่นเต้นนะจริงๆคือว่ามันตื่นเต้นนะเห็นแบบว่ามันเป็นบอสออกมาคิดเลขผิดไปทั้งสองทีอะเมื่อกี้
ใช่ไง คณิตคิดในใจเห็นไหมไม่จำเป็นต้องมีแบบว่าทำร้อยข้อนักเรียนวันนี้เราสอบร้อยแบบร้อยข้อจากการบอสตัวเดียวจบแล้วเรียบร้อยเคลี่ยร์ไปหนึ่งเคลียร์
ใช
easy ไปแล้วครับพี่ต่อไป medium ครับ
โอเคมาดูกันว่าระดับ medium เนี่ยผมจะไปอยู่รอดได้ถึงขนาดไหนกันนะครับ
นี่ไม่ได้เอาฮาจริงๆนะครับผมใช้จริงๆกับนักเรียนนะครับ
เอ้าโอ้โหชิบหายแล้ว อย่าว่าผมโง่เลยนะครับผมบางทีผมก็เบลอร์บ้างเล็กน้อยนะครับโอเคเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วรอบนี้ไม่มีพลาดแน่นอนนะฮะ
ตอนนี้แบงค์บวกข้างหลังก่อนหรือบวกข้างหน้าก่อน
ผมยังบวกข้างหน้าก่อนอยู่ดีอะ
มัน นั่นเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าเกมนี้เพื่อการศึกษาได้ดีเพราะว่าเกมนี้สอนให้บวกข้างหน้าไปข้างหลัง ถ้าเป็นปกติที่เราสุกถอแล้วเราจะถูกให้บวกข้างหลังไปข้างหน้าถูกไหม
หรอเราคือเราให้บวกข้างหน้าไปข้างหลังใช่ไหมถึงจะถูก
ไม่ถึงจะไวกว่า
เออจริงๆผมรู้สึกไวกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้
เห็นไหม นี่เกมเกมมันสอนเรามันบังคับให้เราทำเลย
เมื่อกี้พูดจริงๆนะผมบวกจากข้างหลังมาข้างหน้าครั้งหนึ่งแล้วผมผิดไปครั้งหนึ่งที่จริงเราควรบวกจากข้างหน้ามาข้างหลังใช่ไหม
มันมันสอนเราโดยไม่ต้องบอกเราเลย
อ่า
มันไม่มีคำบอกว่าคิดชี้นะว่าทิปนะเราควรบวกจากข้างหน้าไปข้างหลังไม่
อ่า
แค่ภาพเห็นนะมันก็ทำให้เราบวกข้างหน้าไปข้างหลังแล้วแล้วคุณอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วแบบนี้ถ้ามันเกินสิบแล้วมันจะไปทำยังไงเดี๋ยวคุณรู้เองครับว่าคุณยังบวกข้างหน้าไปข้างหลังได้ไหมว่ามันเกินสิบมีการทดอะไร
อ่า เมื่อกี้ไอ้ที่แปดสิบเก้าแล้วผมไปตอบเก้าสิบแปดอ่ะเพราะว่าผมไปบวกจากข้างหลังมาข้างหน้านะมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ผิดลองไปดูกันดีๆนะครับ
ใช่ อันนี้ก็คือเลขเกินสิบแล้วไง
โอเค อ่า
บวกเลขเกินสิบ ไม่ใช่เออ
เหมือนกับมันค่อยๆให้โอ้โห
ก็คือหมดเรียนหมด
มันหกบวกแปดนี่มันเหมือนง่ายนะแต่ว่ามันไม่ง่ายนะ
ใช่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 
ความรู้สึกอะคือแบบต้องมาลองเองอะอันนี้ผมพูดจริงๆเลย
ใช่ใช่
ปกติมันง่ายนะสำหรับเราอะแต่ว่าการที่จะคิดให้เร็วแล้วก็ให้ได้คำตอบที่ถูกต้องอะผมว่ามันแบบไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่เลยอะ โอ้โห
โอ้
กด อี เอส ซี แล้วเอ้ยกด backspace แล้วลบออกให้ทันทีเลยอ่ะโอเคเลยอ่ะไวกว่าเดิมเยอะเลย
อืม
เฮ้ยเจ็ดบวกเก้าสิบหก สิบเอ็ด
อันนี้เริ่มไม่ใช่เด็กแล้วนะเริ่มแบบว่ามีประโยชน์เป็นประโยชน์ให้ทุกคนนะจริง
อ่า จริงๆนะมันมันยากนะเนี่ยเห็นแค่เนี้ย หรือว่าผมโง่ผมว่าผมไม่ได้โง่นะ
ๆไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เหมือนกับมันเป็นการสอบไปเลยเนาะ
อ่าคราวนี้ล่ะคราวนี้มันสองหลักยังบวกกับข้างหน้าไปข้างหลังได้ใบให้แค่นี้แหละ
เจ็ด แปดหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบ ผมว่าหน้าหลังอยู่เนี่ยเจ็ด
หนังหน้าหลังได้เห็นไหมบอกแล้ว
แปดสอง
บอกแล้วถ้าเกิดบวกกันเกินสิบก็ยังหน้าหลังได้เห็นไหม
เจ็ด แปดหนึ่ง อ่าฮะ
เราก็แค่บวกหน้าไปอีกหนึ่งแค่นั้นเองแล้วข้างหลังได้เป็นอะไรจบแค่นั้น
ใช่ หกสี่แปดเก้าหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่งอุ้ยเอ้าไม่ใช่เหรอเจ็ดหนึ่ง เอ้าสามสี่เจ็ดแปด
ไอหนึ่งไงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ็ด ไม่ไม่เมื่อกี้มันติดแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งมารัวๆหลายข้อเลยไง
อ่าใช่ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เลยพลาดเลย สามแปดเก้า เก้าหก แปดเก้าสาม ห้าหกสี่
ผมไม่ค่อยอยากพูดอะไรมากเพราะมันต้องใช้
แปดเก้าสอง
หัวมากนะครับตอนนี้
อ่าใช่
แต่ว่า
อาจจะไม่เข้าใจที่ผมพูดนะว่าผมพูดอะไรออกไปบ้างเนี่ยผมจะดูแบบแปดเก้าสามผมจะดูบวกข้างหน้าก่อนนะฮะแล้วก็ข้างหลังมาบวกอีกทีนึงนะผม
นั่นเป็นเทคนิคที่
เก้าร้อยพอดีครับผม
นั่นเป็นเทคนิคที่เกมนี้กำลังสอนเราอยู่ครับผมพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าเกมนี้สอนให้บวกจากข้างหน้าไปข้างหลังไม่ใช่ข้างหลังไปข้างหน้าเหมือนที่โรงเรียนเดี๋ยวคุณจะเข้าใจเองว่าทำไมผมถึงพูดเรื่องเกมเพื่อการศึกษามากนะ
ใช่ โอ้
คุณทำได้ครับ
ห้าเก้าห้าหกศูนย์ห้า อย่าไปสนเลขข้างหน้าเลยครับสำหรับโจทย์แบบนี้ ดูแค่สองตัวหลังเหมือนเดิมมันอาจจะเอามาหลอกเราแค่นั้นเอง ใช่หรือไม่เฮ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าเกมคิดเลขแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกสนุกได้ได้ขนาดเนี้ย
จริงๆการใช้สมองอะ แล้วมี episode ต่อไปเป็นเกมฝึกสมองด้วยทุกคนเกมเพื่อการศึกษานี้
ใช
ซี่รีส์นี้ยังอยู่อีกยาว
ใช่ครับผม ของเราไม่ได้มีแต่เกมผีผีเอามาหลอกให้เราดูความโหดของเกมแบบไดอาโบนะฮะเห็นเราทรมานอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะผมมันยังมีเกมแนวนี้ให้เราได้ลองได้เล่นอีกพ่อมึงกดสองร้อยสิบสิครับ เห็นไหมครับนอกจากเกมที่มีแต่ความน่ากลัวของเราแล้วยังมีเกมเพื่อการศึกษาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะฮะผม บางทีท่านผู้ชมได้เอาไปดูแล้วแบบเฮ้ยลองให้ลูกเราเล่นดิจะลุยได้ไวกว่าผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ลองเลยนะครับผมนักเรียนนักเรียนผมนี้ห้าขวบนะครับเล่นกันสนุกเลย
ครับผมยกเว้นผมนะครับเป็นนักเรียนที่แก่ที่สุดของคุณนราธรนะครับผมบอกเลย
แต่ไม่ใช่นักเรียนซะหน่อย แบงค์เป็นนักเรียน
จะบ้าเหรอผมไม่เคยเกรียนเลยนะเรื่องนี้เลยบอกตรงนะครับผมไอ้อะไรอ่ะสี่เจ็ดสี่เย็ดแม่
มัน
โอ้ยขอโทษนะครับเพราะเกิดสำหรับเด็กที่ดูอยู่นะผม
โอ้ยอาจจะมี
บางทีอาจจะเผลอสบถคำไม่ดีออกไปอันนี้
เด็กอาจจะยังไม่รู้ว่าคำนั้นแปลว่าอะไรไงแปลว่าอะไรอ่ะ
อ่าใช่ผมว่าเด็กระดับห้าขวบก็คงไม่รู้จริงๆนะครับว่ามันแปลว่าอะไรนะครับไอ้คำนั้นเมื่อกี้เนี่ย
เขาอาจจะรู้จักคำหลังไง
ใช่จำได้แต่คำว่าแม่อย่างเดียวทีหลังก็บอกว่าคำว่าตืดเมื่อกี้นั่นก็คือแปลว่าจานนะครับผม แม่ล้างจานอะไรอย่างนี้ครับเด็กก็ได้ด่าทีหลังว่าแม่ล้างจานอะไรอย่างนี้นะฮะ อ้าวงงไม่เล่นดีกว่าโอเค
งงมาก
งงมากด้วยขอตัดช็อตเมื่อกี้ไปนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากคิดเลขในหัวอยู่นะฮะไม่สามารถที่จะ
มาก
create move ดีๆออกมาได้นะครับผม ยังชิลอยู่
มาแล้ว
ผมจะขอกดอย่างต่อเนื่องนะครับผม
ยังบวกข้างหลังไปข้างหน้าอยู่ครับ
โอเค ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ผมจะลุยเรื่อยๆจนกว่าผมจะอยู่จะสู้ไม่ไหวนะฮะ เนี่ยไงครับหัวผมยังไหวอยู่นะครับ
ผมบอกแล้วนะครับ ถ้าคุณถ้าคุณเรียนในโรงเรียนเรียนในห้องเรียนที่อาจารย์สอนหน้าการกระดานดำบวกจากหลังไปหน้านี่คุณคิดไม่ทันนะครับจริงๆ
ใช่ครับผม
คุณกดไม่ทันนะครับ คุณถูกบังคับให้ทำแบบนี้นะครับ
ผมเป็นคนที่คิดเลขไวพอสมควรนะครับผมถึงตัวเลขอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตประจำมากมายเนื่องจากมีอะไรมาช่วยทำให้เราใช้งานง่ายขึ้นเช่นเครื่องคิดเลขนะครับผมแต่หัวผมก็ยังไม่ร่วงนะครับ ผมยังคิดไหวครับผมผมยังไปต่อได้นะฮะ ยังไม่ผิดพลาดนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้
มันเป็นเลเวลเป็นเกมมีโจทย์
ใช่ มันจะยากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
มีการแบบฝึกหัดไม่มีการบ้าน
มันได้ความสนุกอันนี้พูดจริงๆเลย
ใช่สนุกกว่าแบบฝึกหัดร้อยข้อไหม
ใช่ถ้าเกิดเกมไม่สนุกนี่ผมคงไม่พูดจ้อขนาดนี้นะฮะอ้าวบอสมาแล้วมา
มาแล้วครับเป็นกีตาร์ด้วยครับ
เก้าหนึ่งแปด ยิง สามเจ็ดหนึ่ง
พี่กีตาร์มาแล้ว
สี่หนึ่งแปด
เราต้องชวนแบงค์คุยไว้เพราะว่ามันจะทำให้แบงค์ยากขึ้นแบงค์วันนี้แบงค์รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
สองห้าเฮ้ยเฮียข้อนี้ยากสองหก สองหกสอง
แบงค์กลับ
เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
กลับมาจากเล่าเรื่อง
เฮีย
เล่าเรื่องลิฟต์ให้ฟัง
หกสี่เจ็ดโอเค
เล่าเรื่องลิฟต์ให้ฟังหน่อยสิ
แป๊บนึง
แบงค์ไป
สองห้าสองหกสองเอ้ยไม่ใช่เหรอสองห้าสองอ่ะเอ้ยไม่ใช่เหรอหนึ่งเจ็ดแปดสองห้าสองหกเฮ้ยสองหกสองไม่ถูกได้ไงอ่ะ
สิงคโปร์มาแล้วมันเกิดอะไร อยาก ก็ร้อยไปหนึ่งยังไม่ตาย
เดี๋ยวไม่มันไม่ถูกกับข้อเนี้ยหนึ่งร้อยเจ็ดบวกแปดก็ต้องสิบห้าดิสองห้า อ๋อ สองหกหนึ่งเฮ้ย ผมเบอร์ โอ้โดนโดนไปสองดอกแล้วช็อก
เอาสายฟ้าพลังกลับมาด้วย
อ๋อเอาพลังกลับมาด้วยเหรอโอเค หกเจ็ดหกแปดสองมามารัวๆแล้วสติกลับมาแล้ว หกเจ็ดแปดเจ็ดเก้า สองหกสองเก้าสามศูนย์
เอากดค้างไว้นานเกินเห็นไหมเห็นไหมมันออก
โอ้โห เอ้าไม่ใช่เหรอ สามสองเก้า อ๋อสามศูนย์ห้า ไอ้เหี้ยเอ้ยมันยากนะเนี่ย
แบงค์สุดท้ายแล้ว อีกสองข้อ
ห้า ห้า หกแปด
เร็ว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 แข่งกับเวลามันมาถึงแบงค์ตายเร็วอีกเร็วเร็วเร็ว
เจ็ ดแปด แปดเก้าศูนย์เอ้ย
เอาไป
เอ้ย อะไรอะสู้บอสไม่ได้อะแม่
ไม่เป็นไรมันมันผิดที่ผมชวนแบงค์คุยตอนแรกๆจริงๆ
มา
จริงๆมันมามันเขียนตาม
เฮ้ยเมื่อกี้มันพลาดไปทีแล้วมันพลาดหนักเลยอะคือมันไม่ง่ายนะ
เฮ้ยผมชวนแบงค์คุยด้วยมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายแต่ว่า
อันนี้พูดจริงเลยว่ามันไม่ง่าย
เอาพูดตามตรงถ้าบวกหลังไม่น่าทันไหม
นะฮะ ไม่ทันอะ
โอเคงั้นลุยต่อได้ผมไม่ชวนคุยละผมสงสารแบงค์
มาอันนี้คือเอาจริงแล้วสมาธิล้วนๆเลย สองห้าสองหกหนึ่งเฮ้ยมันเลขเดิมนี่ว่า
เลขเดิมเลขเดิม
หกเจ็ดหกแปดสองโอเค หกสี่หนึ่งเจ็ดสองสาม แปดเก้าสอง เก้าหนึ่งแปด หกเก้าสาม เจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์ สี่แปดห้าห้าหกแปดสามเจ็ดหนึ่งสามสี่สองแปดอ่ะเอาไม่ใช่ สี่หนึ่งแปดเออสองหกสามเก้า สองเก้าสามศูนย์ห้า เจ็ดห้าเก้าแปดสองแปดสามศูนย์ ห้าเก้าสาม หกสี่เจ็ด yes go โหโดนหัวไปสองทีอ่ะ คือมันไม่ง่ายเลยอันนี้พูดจริงๆถ้าเกิดระดับ hard มันจะไปขนาดไหนเนี่ยลองไหม
ลองอยู่แล้วครับผมผมลองมาหมดแล้วผมรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือทำไมถึงเลขเดิมทำไมไม่แรนดอมเพราะว่า ทุกอย่างอ่ะ เขากำหนดมาเลยว่าเราอยากเราจะต้องเรียนรู้อะไรจากข้อข้อนี้เขาไม่ได้แรนดอมไม่ไม่กำหนดแบบไม่มั่วมาทุกอย่างเขาตั้งใจเขาจงใจอ่ะ
เราต้องทำ แต่มันดีนะ
นี่มันการศึกษาจริง
คือมันทำให้เราความรู้สึกผมที่เล่นเมื่อกี้นะคือมันทำให้เราแบบเปลี่ยนแนวคิดอะคือแบบคิดตอนแรกเนี่ยผมคิดพลาดไปหลายทีมากเลยพอมาคิดรอบที่สองผมลองเปลี่ยนแนวเทคนิคการคิดใหม่อะ
ๆอันอันนี้ง่ายพูดได้พูดได้อันนี้ง่ายพูดพูดพูดได้ได้
อ่าอันนี้พอผมเปลี่ยนเทคนิคการคิดใหม่อะมันก็แบบง่ายขึ้นอะ
อันนี้เป็นการบวกเลขสามหลักแต่ว่ายังบวกกันไม่เกินได้ไม่เกินสิบก็เลยยังสบายสบายอยู่
อ่าชิวๆใช่ไหม
เอาพูดกันตรงๆเลยนะ
อ่าฮะ
ในฐานะที่ เอาเอาแบงค์แบบเอาแบบตรงๆเลยไม่ใช่ในฐานะที่แบงค์ทำ
อ่า
YouTube กับผมเรื่องเรื่องรณรงค์เรื่องเกมนะ
อ่าฮะ
คุณคิดว่าคุณ เรียนในโรงเรียนกับเล่นอันเนี้ยในหัวข้อเดียวกันเนี่ย ได้จากที่ไหนมากกว่ากัน
นี่ หนุกกว่าด้วยประเด็นอะไม่หลับแน่นอนเพราะว่า ผมบอกเลยผมผมชอบความตื่นเต้นอย่างแรกเลยได้ความตื่นเต้นแน่นอนพอจังหวะบอสมานี่แบบโอ้โหแม่มึงไม่มึงแบบมาทั้งสี่โจทย์เลยเหรอพร้อมกันอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้ว่าจะคิดโจทย์ไหนก่อน่เราไม่มีทางรู้ว่าโจทย์ข้อไหนมันจะง่ายกว่าเพราะว่ามันมีเวลากำหนดให้เราคิดด้วยครับมัน
พูดเลยพูดเลย ใช่ ใช
มันตื่นเต้นกว่าทำข้อสอบเยอะต่อให้เป็นข้อสอบมันก็ไม่ตื่นเต้นขนาดเนี้ย เพราะว่ามันอาจจะเป็นซอมบี้ด้วยก็ได้มันทำให้เราแบบเรารู้สึกกลัว นะรู้สึกจะเริ่มมึนเล็กน้อยเพราะว่ามันเป็นสี่บวกสี่ อันนี้อาจจะยังง่ายอยู่นะ ผมแบบช็อกเลยอ่ะเมื่อกี้แบบง่ายยาวๆเลยอ่ะจนไปเจอบอสอ่ะแบบ เฮ้ยทำไมมันระดับความยากมันเพิ่มขึ้นขนาดนี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากขึ้นมากเลยนะมันเป็นอะไรที่แบบสอนเรามาตั้งแต่ เกมแรกแล้วอะแบบสอนมาเรื่อยๆอะ แต่ว่าเราดันไปพลาดของโอ้โหเห็นไหม มันเบิ้ลสามให้เราเห็นเราเลยแบบมองพลาดไง แบบสามบวกสามมันต้องเป็นหกใช่ไหมผมดันมองพลาดจะไปตอบสามมาเมื่อกี้เลยกด cancel ไปทีหนึ่งนะครับ โอเค ยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ตรงนี้ยังไหว หกแปดสี่ การที่ผมพูดให้ฟังนี่มันอาจจะทำให้คุณเสียสมาธินะบางทีการที่คุณดูคลิปนี้มันไม่จำเป็นที่คุณต้องมาคิดเลขตามผมคิดแข่งกับผมนะครับ แต่แค่ให้คุณรู้ว่าเฮ้ยมันมีเกมเกมนี้อยู่นะซึ่งเวลาที่คุณดูผมเล่นกับคุณเล่นเองอ่ะมันแตกต่างกันนะมันไม่แบบไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดผมอ่ะ ผมว่าผมอาจเป็นคนที่ตื่นเต้นมากเกินไปในเวลาคิดเลขก็เป็นได้นะครับผม โอเคถึง stage สามแล้วผมยังไหวอยู่ โอ้โหรู้สึกรอบนี้หนึ่งมารัวๆนะครับ อาจจะทำให้เราสับสนได้เล็กน้อยนะฮะ สามห้าแปดนะครับผม สองเจ็ดเก้า เลขต่อไปก็เป็นสี่แปดเจ็ดครับผม ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่แปดเก้าเจ็ด โอเคเก้าเก้าแปด แปดแปดหนึ่งจริงๆนะมันต้องคิดจากหน้ามาหลังจริงๆนะไม่ใช่แบบคิดจากหลังไปหน้า ผมจะลองคิดจากหลังไปหน้าให้ดูนั่นไง มันผิด โอ้ เฮ้ย แปดหกเก้าโอ้โหพลาดเลยพลาดเลยจริงๆคิดจากหลังมาหน้าพลาดไปสองข้อติดอ่ะ เฮ้ยมันทำให้แบบเปลี่ยนแปลงได้ขนาดเลยเหรอแค่เกมเกมนึงอ่ะแบบ
Yes.
ไม่คิดเลยนะจริงๆว่าแบบมันจะเปลี่ยนได้ขนาดนั้นอ่ะ มันทำให้รู้สึกว่าแบบเราคิดเลขได้ไวขึ้นเลยอ่ะอย่างแรกอ่านั่นไง รอบนี้รู้สึกมันจะยากขึ้นแล้วนะครับผม สี่ห้าศูนย์หก หกแปดหกเก้ามารู้สึกอันนี้ยากขึ้นแล้วทำให้คิดช้าลงไปประมาณครึ่งวินะครับผม เจ็ดเจ็ดศูนย์โอเค แปดแปดสอง หนึ่งวิอ่ะคิดช้าลงหนึ่งวิจริงๆเลยแปดเก้าห้าศูนย์สองเอ้ยไม่ใช่เหรออ๋อเก้าศูนย์สองนั่นไงสี่บวกสี่ให้ผมคิดว่ามันเป็นห้าจะบ้าเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะเก้าห้าศูนย์โอ้โหเอาอีกแล้ว เฮ้ยอันนี้ต้องเล่นเองอย่าว่าผมโง่เลย ต้องเล่นเอง สี่ศูนย์ห้า ไอ้เฮ้ยเอ้ย low power แล้วโอ้ยต้องขอโทษที่พูดหยาบนี่จริงๆเอ้ย Some zombie drop power pack when you transform them ครับผม คือเนื่องจากว่าผมกดผิดไปเยอะมากสำหรับโจทย์ข้อนี้นะฮะ เราต้องทำการชาร์จพลังงานจากซอมบี้ที่มีตัวเลขที่มีสายฟ้าอยู่นะครับผม โอเค อันนี้ที่อธิบายอยู่คือการโกงแล้วผมแอบดูตัวเลขอยู่ โอเคนะครับ เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งโอเค เอาจริงนะ เอาจริงนะ แปดเก้าสองเอ้ยเก้าเอ้ย เอ้ยอะไรวะ แปดแปดแปดเก้าสองเฮ้ยก็ถูกนี่หว่าเฮ้ยผิดตรงไหนเนี่ยแปดแปด แปดเก้าหนึ่งอืม เฮ้ย อ๋อมันตายไปแล้ว อะไรเนี่ยอายอายคุณผู้ชม เจ็ดศูนย์สองโอเค ใจเย็นๆ แปดสามศูนย์มามามาตั้งสติ ผมว่าเจอบอสรอบนี้ไม่รอดแน่นอน เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดสอง สองห้าสองหกสี่ เจอบอสกูตายแน่ มา หกรู้สึกว่าใช้สมาธิมากขึ้นเยอะแล้วตอนนี้ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้แล้ว
กลับมาแล้วครับโทษทีตอนนี้กำลังติดเกมออนไลน์เกมนึง
ทิ้งผมอยู่คนเดียว ใช้หัวไปด้วยอธิบายไปด้วยไม่ได้นี่พูดจริงๆเลยรู้สึกว่าความยากมันอัปเกรดขึ้นมากเลย
โอ้ขอโทษขอโทษ ผมกำลังสร้างเมืองอยู่อ่ะโอ้
แปดเก้าสองหกโอเคมันยากมันยากจริงๆอันนี้สามารถอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้แล้วเริ่มใช้หัวหนักขึ้นแล้วครับผม
อืม
แปดเก้าศูนย์เก้า โอเคนะฮะสามสองห้า สามสี่สามแปดโอเค เจ็ดแปดแปดเจ็ด อ้าวงงงงอย่าฟังตามที่ผมพูดนะครับผม ห้าหก หกเจ็ดเก้าโอเค ห้าสองเจ็ดแปดหนึ่งแปดสองแปดศูนย์สองเอ้ยแปดหนึ่งสอง
โอ้สุด
เฮ้ย โอเคแปดเก้าศูนย์เจ็ดโอเค
ผมว่าถ้าฟังตามที่แบงค์พูดนะจะเข้าใจว่าแบงค์คิดยังไงนะเพราะว่า
เหรอคิดทันเหรอ
เรา เราโดนเราโดนบังคับให้คิดอย่างนี้หมดอะ
เจ็ดแปดสี่แปด
เราโดนบังคับให้คิดอย่างนี้หมดจริงๆตอนผมเล่นก็คิดอย่างนี้
เหรอ เหรอ ไม่ผมกลัวคนฟังผมไปด้วยแล้วมันแบบเฮ้ยเดี๋ยวขอลุยก่อนนะ สาม
พี่บอยครับ
เจ็ดห้า เจ็ดหกสามโอเคโหคิดช้ามากเลยอะ สามเราพอเดิมเหมือนกัน หก เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองโอเค หก เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งโอเค ตอบแม่งอยู่ข้อเดียว สามสี่สี่หนึ่งศูนย์ โอเค แปด เก้าเจ็ด เก้าแปดสอง ตอบอยู่ข้อเดียว เจ็ดหนึ่งศูนย์ตอบแต่ซ้ายบนนะตอนเนี้ย สี่ห้าสองห้าสามสาม คือไม่มีเวลาไปมองแท่นอื่นเลยอะโอเคหมดแล้ว ห้า สามหกสามหกสี่สี่ แปดเก้าสองเก้าสามห้า
มันจะสบาย ไม่ต้องชวนคุยแล้วล่ะแบงค์
สามสี่สี่ เอ้ย สามเก้าเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดหนึ่งโอเค เคลียร์โอ้โหเย็นโอ้
ผมจะให้มันลุ้นๆไงคนดูได้สนุกสนุกไงเหลือขีดเดียวอ่ะ
โอ้โห เกือบตายอ่ะยาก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 จริง
การเคลียร์ไปแล้วครับสามหลักบวกเลขสามหลักโดยที่หลักที่หนึ่งหลักที่สองมันบวกกันมากกว่าสิบจัดการได้จะใช้คิดจากข้างหน้า
คือว่า อ่า
อย่างได้อย่างรวดเร็วแล้วเราก็จัดการสำเร็จไปแค่ city เดียวครับยังเหลืออีกเยอะเลยครับแต่ว่าวันนี้หยุดแค่นี้ก่อนแล้วกันครับยังมี subtraction ยังมี
เฮ้อ คือว่า
multiplication และมี
divide four ผมอยากบอกว่าแม่งยาก
division
อันนี้แค่บวกนะต่อไปลบ คูณแล้วก็หารผมบอกเลยเด็กคนไหนทำจบได้เนี่ย ระดับมัธยมขึ้นต่อได้เลยเผื่อระดับมหาลัย <laughs> คือยากยากยากจริงอันนี้ผมจบมหาลัยแล้วนะแบบ
มันไม่ยากมันไม่ยาก
เฮ้ยยาก
ไม่มันมันแบบทุกคนคิดได้แต่มันแบบมีเวลาแล้วก็แบบความเสียวตื่นเต้นอะไรอย่างนี้
มันคิดได้แต่ว่าเอออยู่ อ่าอยู่ที่ว่าจะทำสามารถจบได้ภายในรอบเดียวหรือเปล่า ของผมก็มีพลาดไปครั้งหนึ่งอ่ะจบไม่ได้รอบหนึ่งที่เหลือก็สามารถเคลียร์ได้จบได้ในรอบเดียวหมดแต่มันก็ยากอ่ะคือว่าผมคิดว่าผมเป็นคนคิดเลขเก่งนะแต่ก็ไม่มากอ่ะแต่ก็แบบโอเคข้อหนึ่งเนี่ยรู้เรื่อง ข้อสองมีวิธีคิดง่ายขึ้น ข้อสามตื่นเต้น
นั่นคือเกมเพื่อการศึกษา
<laughs> ครับผม แล้วก็ ขอขอบคุณเกม Math Vs Zombies นะครับผมมีภาคสองต่อด้วยใช่ไหม
อ่าต้องเสียเงินนะแต่ว่าถ้าคุณอยากสนใจอยากให้เราเล่นเราซื้อมาได้ไม่ต้องห่วง
โอเค ใช่ไงก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามช anel เราแล้วกันนะครับผม แล้วก็คือ
เอ้ย
แล้วก็นี่ก็เป็นเกมแนวคิดแบบใหม่นะฮะให้ท่านผู้ชมได้ลองนะครับผมก็อย่าลืมติดตามครับ Subscribe ที่ RuksiSteen แล้วก็ Ruksi Gaming นะครับผมมี channel Facebook ด้วยครับผม RuksiSteen นะครับผม เจอกันนะครับในคลิปถัดไป
บาย